ติ๊กเจษฎาพรผลดีไม่น่าเชื่อไม่เคยเล่นคู่กันหรอ
ไม่เคยค่ะเฉียดกันไปเฉียดกันมาอยู่นั่นน่ะไม่ได้เจอสักที
อ๋อเหรอ
ค่ะ
มีละครที่ได้ประกบกันละ
เรื่องแรกค่ะ
เรื่อง
อย่าลืมฉันค่ะ
อย่าลืมฉัน
ของพี่ดาไทยรัฐค่ะ
นี่ฮะโอ้โหลองไปฟังเสียงติ๊กสักนิดหนึ่งนะฮะเขาก็ภาคภูมิใจนะจะได้เล่นกับแอนเนี่ย
ก็สวัสดีนะครับทองผสมครับ <laughs> ก็ดีใจครับ เพราะว่า คือเราทั้งคู่เนี่ยครับต่างคนต่างก็ทำงานมาในระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ผมว่าถึงคราวที่เราควรจะเล่นคู่กันบ้างนะครับ ผมรู้สึกว่าผมดีใจ ผมตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าอย่างเราเห็นผลงานผ่านๆมาของทองผสมเนี่ยครับ คือแต่ละอันเนี่ยมันแบบมันเต็มไปด้วยฝีไม้ลายมือที่จัดจ้านนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็ติ๊กก็ฝากตัวด้วยนะครับ ยังไงก็ เพลาๆกับติ๊กบ้างนะครับ <laughs> เจอกันปีหน้าครับทองผสมกับอย่าลืมฉันนะครับ
นี่ท่าประจำเขานะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยค่ะมีแต่ถ่ายแบบกันตอนวัยรุ่น
ไม่ก็ มัวแต่เข้าป่าไง
ฮะ
นานๆออกมาที
ใช่ นานๆออกมาทีไม่ได้เจอกัน
ไม่ที่ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ้าว น่ารักดีนะฮะ
ค่ะ
เอ๊ะไม่รายการ